โอ้ ว้าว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  เสียดายผัวใหญ่นะ ไม่ทำงานซะแล้ว คุณคุณ ชัยรัตน์เหรอ ใช่นะถ้าถ้าผิดขออภัยนะครับถ้าถูกก็โอเค <laughs> หนูหนู หนูยังเชื่อในคำว่าไม่มีจุดเริ่มต้น ของการเกิด ไม่มีจุดสิ้นสุด ของการสลายไป อืม ฟังให้ดีนะตรงนี้มันค่อนข้างจะสองมิตินะครับสองสามมิติมันซ้อนกันอยู่นะครับ ถ้าบอกว่า ไม่มีจุดเริ่มต้นของการเกิด มันไม่น่าจะใช้ ไม่น่าจะใช่คำนี้นะเพราะว่าการเกิดต้องมีจุดเริ่มต้น อธิบาย ถ้าหากว่าเรามีฝาผนังกันแล้วกันนะ เป็นผ้าขาวทั้งหมดเนาะ ผ้าขาวทั้งหมดน่ะ เราเรียกว่าค่าคงที่ สิ่งนั้นมันมีอยู่แล้ว ยังไม่มีอะไร ภาวะนี้ จะเรียกว่าค่าคงที่นะ ไม่ลำบากไม่เป็นไรถึงจะลำบากก็คิดว่าใช้ ไม่ยากอ่ะ เดี๋ยวโยกไปโยกมาก็จะเข้าใจกันได้นะครับ ฟังใหม่นะครับว่า เอาพื้นๆเลย จุดเริ่มต้นมันเกิดที่ตรงไหน ก็แล้วกันนะ ค่าคงที่เนี่ย ตรงนี้ ต้องเรียกว่า ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด ตามด้วยคำหนึ่งสุดท้าย ทำลายไม่ได้ นะ สิ่งนี้แหละ ที่ พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นปรมัตถสัจจะ มีเพียงสิ่งเดียว ไม่มีซ้ำซ้อนไม่มีอื่นใดเข้ามาเจือปน เอาล่ะ นั่นคือปูพื้นให้เรียบร้อยนะทีนี้มาถึงคำว่า หนูยังเชื่อว่า หนูยังเชื่อในคำว่า ไม่มีจุดเริ่มต้น ของการเกิด มีคำว่าเกิด นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเกิดตรงนี้ เมื่อกี้เนี่ยลุงบอกว่า ให้มี ผนังสีขาว จุดเกิดเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิด สิ่งที่มีอยู่แล้วไม่มีจุดเริ่มต้นแน่นอน แต่การเกิดมีจุดเริ่มต้นของการเกิดเช่น เอาหมึกดำๆไปใส่สีขาวเป๊ะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเกิด มองออกไหมครับ เอาล่ะ จุดเริ่มต้นการเกิดตรงนี้ลุงจะบอกว่ามันเกิดเอง ไม่มีอะไรมาสร้าง โอเคนะเป็นอัตโนมัติ ซ้อนอัตโนมัติ วางอยู่บนพื้นฐานค่าคงที่ ซึ่ง ทำลายไม่ได้ หาที่สุดไม่เจอ หาจุดเริ่มต้นไม่ได้นั่นคือค่าคงที่ตรงนั้นโอเคไหมครับหวังว่าคงจะไปต่อได้นะครับ เอาเถอะ เพราะฉะนั้น เอาความทั้งหมดเลยเนาะ หนูยังเชื่อในคำว่าไม่มีจุดเริ่มต้นของการเกิดไม่มีจุดสิ้นสุดของการสลายไป มันก็ไม่ต่างจากคำนี้นะฮะ ตั้งยี่สิบสองไว้หารด้วยเจ็ด ไม่ลงตัวนั่นเอง ถ้ามันสลายไปมันหมดสลายหมดสลายปุ๊บก็ไปมันลงตัว นะฮะ ผลลัพธ์จะเป็นหนึ่งหรือเป็นศูนย์พวกนี้นะครับ ผลลัพธ์เป็นหนึ่งก็ยังไม่ได้ด้วย นะ ผลลัพธ์มันต้องมาเป็นศูนย์ มันจึงจะเข้าไปกับค่าคงที่ได้ เพราะฉะนั้นจึงมีภาษาพุทธศาสตร์เอาไว้กำกับคือคำว่าอากาลิโกนั่นเอง ไม่มีเวลาหรือเวลาเป็นศูนย์นั่นเอง จบเนาะ ไม่มีเวลาหรือเวลาเป็นศูนย์ สรุป ค่าคงที่ ไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุดเวลาต้องเป็นศูนย์เท่านั้นจบตรงนี้ครับท่าน ไหวไหมครับ ไหวนะ มีอะไรเพิ่มเติมก็ยินดีอีกทีนะครับ จะได้ขยายความให้อีกยกตัวอย่างให้ได้ด้วย ถ้ายัง ถ้ายังยังคาใจอยู่ก็แล้วกันยินดีด้วยครับที่ได้สนใจใฝ่รู้ในทางลึกอีกทีหนึ่ง ลุงหงอกกับคณะทำงานยินดีต้อนรับทุกคน โอเคนะรวมทั้งทางฝั่งคุณด้วย จบข่าวนะครับ Thank you very big ที่ใช้บริการลุงกับคณะทำงานครับผม